สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในวิดีโอนี้เราจะมาดูรูปภาพแล้วก็พูดประโยคนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ เก้าสิบห้า ข้อ B Please look at the pictures and say โปรดดูภาพและพูดประโยค เขาจะมีรูปภาพมาให้เป็นคู่นะคะ ซึ่งรูปภาพจะเป็นรูปนาฬิกา กับสิ่งที่บุคคลในภาพเขากำลังทำอยู่ นอกจากนั้นเขาก็จะกำหนดประธานมาให้ แล้วก็กริยากรรมในแต่ละประโยคที่สอดคล้องกับรูปภาพนะคะ เมื่อเราดูเวลาดูรูปภาพดูสิ่งที่เขากำหนดมาให้ครบแล้วนักเรียนจะต้องแต่งประโยค อันดับแรกนักเรียนจะต้องแต่งประโยคบอกว่าเวลากี่โมงแล้ว ซึ่งจะขึ้นต้นด้วย is ลงท้ายด้วย o'clock เพราะว่าเวลาที่เขากำหนดมาให้เนี่ยเข็มยาวชี้เลข สิบสอง ทั้งหมดเลย o'clock กับ ศูนย์ ศูนย์ น ก็คือเข็มยาวชี้เลขที่ สิบสอง ประโยคที่สองที่นักเรียนจะต้องแต่งก็คือแต่งประโยคในรูปของ present continuous tense ก็คืออะไรเอ่ย ประธาน verb to be กริยาเติม ing ตามที่เขากำหนดมาให้ ย้ำนะคะ โครงสร้างประโยค present continuous tense ก็คือประธาน บวก verb to be verb to be ก็คือ is am are ตามด้วยกริยาเติม ing และกรรมหรือส่วนขยาย ซึ่งจะมีทั้งหมด แปด ข้อ ข้อที่ หนึ่ง number one number two and number eight there are eight number ก่อนที่เราจะไปแต่งประโยคในแต่ละข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านสิ่งที่เขากำหนดมาให้กันก่อน number one he he เขาหมายถึงคนในภาพคนนี้ go to bed go to bed go to bed แปลว่าไปที่เตียง ใช่ไหม go to bed ไม่ได้แปลว่าไปที่เตียงอย่างเดียวมันแปลว่าเข้านอน number two I I go to school go to school ไปที่โรงเรียนหรือไปโรงเรียน number three they they ก็คือเด็กสามคนนี้ play football play football football ก็คือกีฬาฟุตบอล number four she she หมายถึงคนนี้ cook cook ทำอาหาร number five he he fly a kite fly a kite เล่นว่าว number six I I swim swim I ก็คือใครคะ แปลว่าฉัน swim คือว่ายน้ำ ฉันว่ายน้ำ number seven you you คุณ Drink milk. Drink milk คือดื่มนม He he เขาคนนี้ Sing a song. Sing a song ร้องเพลง โอเค เรารู้เวลาที่เขากำหนดมาให้แล้ว รู้ประธานในประโยคแล้ว รู้กริยาและกรรมที่เขากำหนดมาให้ในแต่ละข้อแล้ว ต่อไปเรามาฝึกแต่งประโยคกันค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะพูดประโยคนะคะ นักเรียนสามารถเขียนลงไปในกระดาษได้เลยค่ะเดี๋ยวครูฝนจะเขียนให้ครบทั้งข้อ หนึ่ง ถึงข้อ แปด ให้นักเรียนดูเลยนะคะ ข้อ หนึ่ง Number one. What time is it? It's nine o'clock. It's nine o'clock. He is going to bed. He is going to bed. ประธานคือ he. Verb to be ต้องเป็น is. He is going to bed. ตอนนี้เวลาสามทุ่ม เขากำลังเข้านอน Number two. It's seven o'clock. It's seven o'clock. I am going to school. I am going to school. ประธานเป็น I verb to be จะต้องเป็น am. Number three. It's eight o'clock. It's eight o'clock. ตอนนี้แปดโมงเช้า หรือแปดนาฬิกา They are playing football. They are playing football. พวกเขากำลังเล่นฟุตบอล Number four. It's eleven o'clock. It's eleven o'clock. เวลา สิบเอ็ดโมง She is cooking. She is cooking. เขากำลังทำอาหาร ประธานเป็นเอกพจน์ verb to be ก็คือ is นั่นเอง Number five. It's two o'clock. It's two o'clock. ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง He is flying a kite. He is flying a kite. เขากำลังเล่นว่าว Number six. It's five o'clock. It's five o'clock. I am swimming. I am swimming. Number seven. It's ten o'clock. It's ten o'clock. ตอนนี้สิบโมงแล้ว You are drinking milk. ประธานเป็น you verb to be จะต้องเป็น are จะเหมือนกันกับ they เลยนะคะ เพราะจะอยู่ในรูปของพหูพจน์ You are drinking milk. You are drinking milk. And the last one, number eight, is six o'clock. Is six o'clock. ตอนนี้หกโมงตรงหรือหกนาฬิกา He is singing a song. He is singing a song. คุณครูได้สอนนักเรียนบอกเวลาเป็นภาษาอังกฤษ แต่งประโยคในรูปของ present continuous เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมฝึกพูดนะคะ เพื่อที่จะจำรูปโครงสร้างประโยคได้ดีมากยิ่งขึ้น และจะได้เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวันค่ะสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า Thank you for watching. Bye.